หัวหน้าทีโอวัดได้แค่นี้เองเหรอ
รอก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวเจอกู
ลิงเวลาเข้า
ทำไมมันสร้างปีน
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้โซเดียวที่เป็นลิง
เดี๋ยวมันจะกระโดดแบบนี้ทำไมวะ
อันตีอันตีบินไปนะ
เฮ้ยลิงไม่หลับลิงไม่หลับลิงดื้อ
ลิงข้าง อยู่ไหนสัตว์
อ้าวลิงบ้า
ลิงบ้า โอ้ย
<laughs>
เป้หมอต้น
เฮ้ย
ไม่ไม่เอ้ยตัวนั้นที่เป็นลิงไง
ผมหนีผมหนี
เอ้า
เอา
กูยิงอันตีใส่ตัวเองเลย
กูกูบนตาผมบนตาตัวพี่
โอ้ย
ไอ้บ้างก็แบบยิงขวาได้แล้วก็ยิงไกล
เฮ้ย
เป็นเสียงที่น่าดู
ไอ้วะสมแล้วที่เป็นลิง
เนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงเจอกูไอ้สัตว์เมื่อกี้ว่าไงไอ้เหี้ยว่าไงเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าไงเมื่อกี้ว่าไงเป็นลิงไอ้สัตว์ดี
โอ้
อะไรวะ
มาเลย
คิดว่ากูเป็นใคร
สู้กดลิงดำตัวปลอมมาเล่นน่าจะดีกว่า มันกดมาจริงด้วย โอ้ย
เสียงเลย
มาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ยสมเป็นลิงเหมือนเดิม
กูตีกูไม่ได้
โดนแน่ลิงดำนี่
ไอ้สัตว์
ตอนเนี้ยพอสู้
ไอ้บอลแย่แล้วไอ้มาร์คเล่น ดี พี เอส
จังว่าจังว่า
เฮ้ยมึงดูกูอย่างนี้เลยอ่ะไอ้หัวนี่
เกลียดสุดยังไงนั่นอะไอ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 มาเลเนียไอท่านั้นอะเป็นท่าเดียวที่เราพูดได้เต็มปากเลยนะกู
ไอ้บอลไอ้มาร์คเป็นศีลไปแล้ว มึงเข้า
ยังไม่เลย
มึงเข้าสมรภูมิเลย
เงามาเลเนีย